สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราไปตลาดห้วยขวางมาเพิ่งกลับมา วันนี้เราได้ ทันทันทัน ยำกุ้งเต้นอ๋อไม่ใช่อะไรอะกุ้งเต้น ตอนแรกว่าจะไม่ถ่ายละ มาแอบอัดคลิปนิดนึง นี่ค่ะ พอดีไปเอ่อห้วยขวางมา ไปตัดผม ก็เลย ไปแวะซื้อกิน ไม่ได้กินนาน นี่ให้ดูเลย อุ๊ยกล้องมันมองไม่ค่อยเห็น เห็นไหม กินอย่างนี้เลยนะคะ อืม อืม อืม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 อร่อย มันอยู่ตรงร้านขนมจีนนะคะอ้าวไม่ใช่ ข้างๆ ใกล้ๆร้านขนมจีน ตรงร้านตรงที่ขาย แมลงทอดอะทุกคน ใครอยู่โซนนั้นก็น่าจะรู้จัก อืม อืม ไม่ได้กินนานก็อร่อยนะ ถามว่ากินหมดนี่ได้ไหม อืม ไม่ได้ <laughs> อืม มาอวด ของอร่อย สไตล์อีสาน อืม นานๆจะได้เข้าไปทีตลาดห้วยขวาง วันนี้เข้าไปตัดผมแล้วก็ ไปทำไปเอาเล็บออก ก็เลยได้ไปช้อปปิ้งมานิดหน่อย ได้เสื้อผ้ามาด้วยนะ อืมเดี๋ยวโชว์เสื้อผ้า อืมไม่โชว์ดีกว่า <laughs> ได้เสื้อผ้ามาสองชุด อืม ตัดผมมา ตัดก็เหมือนไม่ได้ตัดอะ <laughs> โอเคเราจะไปแล้ว เรากินไม่หมดหรอกค่ะ แต่ว่า ตอนแรกว่าจะไม่อัดคลิปหรอกเห็นมันแบบ นานๆได้กินทีหนึ่งก็เลยมาอัดคลิปโชว์ทุกคน นี่เราโชว์แล้วนะ วันนี้ได้กินยำกุ้งเต้นจ้ะ อืม ไปละบ๊ายบายอืม